สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนค่ะ คลิปที่สิบแล้วนะคะ คลิปนี้ของงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ใกล้ถึงวันแล้วนะคะ มีเลขเด็ดเลขในใจกันบ้างหรือยังคะ ถ้ายังก็มาดูกันต่อนะคะ สะสมตัวเลขกันมา เก้า คลิปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็จะมีโค้งสุดท้ายจากคนฝันแม่นบางคนน่ะนะคะ ที่เราฝันเพิ่มเติมจากฝันต้นงวดนะคะ ถ้าใครพร้อมจดพร้อมแคปหน้าจอแล้ว เรามาดูฝันแรกกันค่ะ แอดขอบคุณเจ้าของความฝันก่อนนะคะ ที่อุตส่าห์สละเวลาเล่าฝันแบ่งปันกันในโลกโซเชียลค่ะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันกันต่อนะคะ ฝันที่หนึ่งค่ะ เป็นฝันของน้องปาล์มคนฝันแม่นจากช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ฝันโค้งสุดท้ายของน้อง ฝันว่าไปกรีดยางในสวน ไปเห็นขบวนแห่เสลี่ยงนะคะ บนเสลี่ยงเนี่ยมีแม่ลูกนั่งอยู่ น้องก็มองดูนะคะ มองดูอยู่ดีๆ ไฟฉายส่องทางก็ดับไปเฉยๆ แต่น้องก็ยังมองดูขบวนต่อในความมืดค่ะ รอบข้างนะมืด แต่ว่าขบวนเสลี่ยงเนี่ยมีแสงส่องสว่างอยู่นะคะ แล้วอยู่ดีๆ เด็กที่นั่งบนเสลี่ยงก็พูดขึ้นมาว่า เก้าเก้าสาม พอเด็กพูดเสร็จ คนเป็นแม่ก็หันมาดุค่ะ ดุน้องปรามด้วยนะคะว่าห้ามมอง บอกแล้วไงว่าไม่ให้มอง น้องปรามก็เลยไปแอบอยู่หลังต้นไม้ค่ะ แอบมองดูต่อนะคะ ดูจนขบวนผ่านพ้นไป จากนั้นไฟฉายบนหัวน้องก็ติดขึ้นมาเองค่ะ แม่ของน้องตีเลขเพิ่มให้ด้วยก็คือเลขศูนย์หกนะคะ เพราะว่าฝันเห็นผี ส่วนเลขเก้าเก้าสาม เพื่อนๆก็อย่าลืมกันหกหกสามกับเก้าสองสามกันเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดไปทวนฝันต้นงวดของน้องกันค่ะ ต้นงวดน้องปรามฝันเห็นขบวนแห่เหมือนกัน แล้วก็เห็นเลขที่สบายของผู้หญิงในขบวน เลขที่เห็นก็คือหกเจ็ดห้า ช่วงบนของสบายนะคะ ช่วงปลายสบายเห็นเลขหนึ่งสองเก้าค่ะ เลขที่เห็นไม่เหมือนกันเลยนะคะ ก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกับเลขฝันของคนฝันแม่นคนอื่นกันดูเพิ่มเติมค่ะ ฝันที่สองเป็นแม่คิดคนฝันแม่นของช่องเขยอีสานเช่นกันนะคะ แม่คิดฝันว่ามีคนมาชวนไปงานขึ้นบ้านใหม่ พอไปถึงดันเป็นบ้านของตัวเองค่ะ คนที่มาชวนเนี่ยก็เลยบอกว่าเป็นการขึ้นบ้านใหม่แบบเป็นทางการ จะได้อยู่ดีมีสุข ในฝันเขาก็นั่งหั่นเนื้อทำกับข้าวกันอยู่เต็มเลยนะคะ แล้วก็บอกผู้ฝันว่าไปนั่งรอกินที่โต๊ะ จากนั้นเขาก็ยกข้าวปลาอาหารมาให้กินค่ะ แล้วก็มีการบอกด้วยว่าให้จ่ายเงินมาด้วย หกร้อยเก้าสิบสาม บาท พอกินเสร็จแล้วผู้ฝันก็ลุกขึ้นบอกกับทุกคนว่าเดี๋ยวจะกลับแล้ว จากนั้นก็ไปขึ้นรถค่ะ ขึ้นไปบนรถเสร็จเขาตะโกนกลับมาว่าอย่าเพิ่งไปล้อรถหลุด ผู้ฝันก็เลยลงมาดูค่ะ เห็นล้อรถหลุดพอดีนะคะ ทะเบียนรถคันนั้นก็คือ เก้าศูนย์เก้า สาม บ้านเลขที่ของแม่คิดที่จัดงานก็คือ เจ็ดสิบสาม ค่ะ เลขที่ซ้ำกันในฝันนี้ก็คือ เก้าสาม นะคะ แล้วก็ไปตรงกับฝันโค้งสุดท้ายของน้องปรามด้วย และจากสถิติที่ผ่านมา ถ้าหากแม่คิดฝันถึงรถแล้ว เลขทะเบียนมักจะออกค่ะ ลองเอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันดูนะคะ เก้าสามหกสาม ฝันที่สามค่ะ ป้าวี ช่องสตาร์ด้า งวดที่แล้วฝันเจ้าที่บอก เจ็ดหกแปด แต่ว่าป้าวีไม่ได้ซื้อ เพราะว่ามัวแต่เดินทางนะคะ แล้วก็มาฝันต้นงวดอีกว่าท่านเจ้าที่เนี่ยมาบอก สี่ห้าศูนย์ พอใกล้ถึงวันค่ะ ป้าวีก็เลยไปพูดขอกับท่านใหม่อีกรอบนะคะ ก็เลยมาฝันรอบล่าสุด ฝันว่าตายายเนี่ยเดินออกมาจากในป่า มาบอกว่างวดนี้เลข ห้าศูนย์ กับ หนึ่งหนึ่ง นะ เหมือนเป็นการฝันย้ำนะคะ เพราะว่าต้นงวดให้ สี่ห้าศูนย์ พอโค้งสุดท้ายก็ยังยืนยันเลข ห้าศูนย์ อยู่นะคะ ใครชอบเลขนี้ก็ลองจัดดูค่ะ ฝันที่สี่ค่ะ ฝันแม่ละออง ช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ฝันว่าเดินหาของป่านะคะ เดินไปในป่าแล้วก็ไปเจอแผ่นหิน เห็นตัวเลขบนแผ่นหินค่ะ เห็นเป็นสองชุดเลยนะคะ ก็คือ หนึ่งหกหนึ่ง กับ สี่หกหนึ่ง อย่าลืมกลับหัวเลขหกเป็นเลขเก้ากันเอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่ห้าค่ะ เซียนหนองคายจากช่องสาวบ้านนา ฝันว่าขับรถตกคลอง หน้ารถเนี่ยพังยับนะคะ โคลนตมเนี่ยไหลทะลักเข้ามาในรถ ทะเบียนรถคันนั้นก็คือ เก้าห้าสี่เจ็ด ส่วนเลขสูตรคำนวณที่เซียนทำได้ ได้เลขงวดนี้คือ เจ็ดห้า บน แล้วก็ หกหนึ่ง ล่างค่ะ แอดลงให้เฉพาะตัวเน้นนะคะ ใครชอบเลขฝันก็ลองนำไปตัดเล่นดูนะคะ เก้าห้า กับ สี่เจ็ด เน้น เก้าห้า เพราะว่าหน้ารถเนี่ยพังยับเลยนะคะ อาจจะมาคู่หน้าก็ได้ ฝันที่หกค่ะ น้องไหมแก้ว ช่องบ่าวแอมค่ะ น้องฝันว่ามีช้างเผือกสามเสียน ตัวใหญ่เท่าบ้านค่ะ มาที่หน้าบ้านน้องนะคะ มีคนแก่ชุดขาวนั่งมาบนหลังช้างด้วย ช้างมาหยุดแล้วก็กินหญ้าอยู่หน้าบ้านผู้ฝัน กินเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาหาผู้ฝันนะคะ แล้วก็มีเสียงพูดออกมาจากช้างว่า เก้าห้า พอบอกเลขเสร็จช้างก็เดินกลับค่ะ ส่วนคนแก่ที่นั่งมาบนหลังช้างนั้นไม่ได้พูดอะไรนะคะ ฝันนี้ตีเลขเพิ่มได้ก็คือ เก้าสามสามเก้า นะคะ ฝันที่เจ็ดนะคะ ยังอยู่ช่องบ่าวแอมค่ะ เล่าฝันของพ่อหญิง งวดนี้ฝันว่ามีผีสาวน่ะมาเรียกหา มาเรียกอยู่หน้าบ้าน แล้วก็เดินวนรอบบ้านผู้ฝันอยู่สามรอบค่ะ แล้วก็บอกว่าจะมาประชุมกันที่นี่ มากันเยอะเลยค่ะ มากันตั้งสิบคน มีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยนะคะ ประชุมกันเสร็จก็บอกว่าจะเขียนเลขให้ จากนั้นผีสาวที่มาเรียกพ่อหญิงก็เขียนเลขให้ค่ะ เลขที่เขียนก็คือ เก้าห้า กับ หกเจ็ดห้า ค่ะ ส่วนบ้านเลขที่ผู้ฝันนะคะก็คือ เจ็ดสิบห้า ค่ะ ฝันที่แปดค่ะ เพราะธันวาช่องป้าบนคนอีสาน ฝันว่าไปเลี้ยงควายนะคะ แล้วก็ไปเจอคนแก่อยู่สองคนมาเลี้ยงควายเหมือนกัน สองคนนี้ผู้ฝันรู้จักค่ะ เขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ คนแก่ทั้งสองคนก็บ่นนะคะ บอกว่าเดินตามควายไม่ทัน ควายเดินเข้าป่าไปตามจนเหนื่อยแล้ว แล้วก็บ่นว่าขี้เกียจจะเลี้ยงแล้วนะคะ ก็ ก็เลยบอกว่าจะขายควายให้ คนแรกเนี่ยบอกว่าจะขาย แปดหมื่นหนึ่ง นะคะ อีกคนบอกว่าจะขายให้ เก้าสิบสอง บาทค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาตัวเลขไปพิจารณากันดูนะคะ เผื่อตรงกับฝันใคร ฝันที่เก้าค่ะ ฝันของช่างนุ ช่องช่างนุพารวย ฝันว่าจะไปทำบุญค่ะ ก็พากันไปขึ้นรถญาตินะคะ รถของคนรู้จัก รถคันนี้เนี่ยเจ้าของเขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ตอนกำลังขึ้นรถอยู่ ก็มีคนแก่มากันหลายคนเลย มาขอขึ้นรถไปด้วย ขึ้นไปบนกระบะหลัง ตัวผู้ฝันเองก็ขึ้นไปอยู่กระบะหลังกับเขาด้วยนะคะ นั่งไปได้สักพักก็เห็นน้ำเนี่ยขึ้นมาเต็มข้างทางเต็มไปหมดเลย เลยจอดรถแล้วก็ลงไปจับปลากันค่ะ ไปเจอปลาช่อนตัวใหญ่ติดเบ็ดอยู่ก็เลยเอามาด้วย แต่ว่าปลาทุกตัวที่จับมานั้นเป็นปลาตายทั้งหมดเลยนะคะ พอได้ปลาแล้วก็กลับมาขึ้นรถว่าจะไปวัดต่อ ทะเบียนรถคันนั้นก็คือ สี่สามหกสาม อย่าลืมกลับหัวเป็น สี่สามเก้าสาม กันเอาไว้ด้วยนะคะ ฝันนี้ตีเลขเพิ่มคือ ศูนย์แปดห้า นะคะ อย่าลืมตัดเล่นด้วย ฝันที่สิบค่ะ เป็นฝันของยายหนุ่ม ช่องเขยอีสานใต้ ฝันว่าไปทำบุญ พระเยอะมาก คนก็เยอะด้วยนะคะ ในฝันเนี่ยตัวเองเป็นแม่งาน พาเขาไปทำบุญกัน จากนั้นผู้ฝันก็นำเงินไปถวายให้พระ พอตอนจะกลับก็มากราบลาพระค่ะ พระท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้โชคยายนะ จะให้รางวัลที่หนึ่งเลย แล้วท่านก็เขียนเลขใส่กระดาษให้ยายค่ะ ยายเอากระดาษมาดูก็มีคนมาแย่งมารุมดูเต็มไปหมดเลยนะคะ คุณยายเขาจำเลขที่พระเขียนให้ทั้งหมดหกตัวได้หมดครบเลยนะคะ เลขที่เขียนให้คือ สี่สองสี่ หกห้าศูนย์ จากนั้นในฝันเนี่ยยายก็เหาะกลับมาถึงบ้านเลยค่ะ ตื่นมาก็รีบจดเลขเอาไว้กันลืมค่ะ และมีฝันที่สองในคืนเดียวกันด้วย ยายฝันว่าน้องเนี่ยมาตะโกนบอกว่าถ้าจะอพยพมาให้มาวันที่สิบห้านะ คุณยายก็เลยเอาเลขหนึ่งห้ามากันเอาไว้ด้วยค่ะ อายุยายคือ เจ็ดสิบแปด ปีนะคะ เมื่องวดที่แล้วก็ฝันว่าเหาะได้ออกอายุไปค่ะ งวดนี้ไม่รู้จะมาเลขไหนนะคะ เพื่อนๆเอาไปเทียบกับเลขชอบของตัวเองดูค่ะ ทั้งเลขอายุ เลขที่น้องบอกวันที่ สิบห้า หรือรางวัลที่หนึ่ง หกตัวนะคะ ก็ตัดเล่นเป็น สี่สองสี่ หรือ หกห้าศูนย์ ก็ได้ค่ะ ทั้งหมดที่เล่ามาเป็นเพียงความฝันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค หาซื้อลอตเตอรี่กันเอาไว้นะคะ เผื่อได้รางวัลที่หนึ่ง แอดขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ขอบขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ